เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับในคลิปนี้ครับก็จัดให้ตามคำขอกันอีกแล้วนะครับกับ ยี่สิบห้า อันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดน่าเล่นที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กันนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเกมในคลิปนี้ที่คัดมาเนี่ยจะเป็นเกมที่เปิดให้เล่นแล้วทั้งสิ้นครับและก็ต้องอยู่บน Store ไทยทุกเกมครับเพราะงั้นใครที่หาเกมเล่นเนี่ยคลิปนี้เกมเล่นกันได้อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องมุดให้เมื่อยนะจะมีเกมอะไรครับที่เข้ามาติดอันดับกันบ้างก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันดับที่ ยี่สิบห้า Lost Future เกมมือถือ Action Open World ครับที่จะมาพร้อมกับงานกราฟิกแบบ ทรี ดี บวกกับการต่อสู้ที่ถือได้ว่าดุเดือดเร้าใจมากๆ โดยตัวเกมจะมี สาม ตัวละครให้เราเลือกเล่น ออกสำรวจหาทรัพยากรต่างๆ มาสร้าง shelter หลบภัย รวมไปถึงการ craft ของ craft item ต่างๆกันได้ด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องบวกกับ เอ ไอ ที่ค่อนข้างโหดครับ กราฟิกเกมนี้ค่อนข้างคมชัดสวยงามเลย มีมิติมือถือที่ไม่แรงมากเนี่ยก็เล่นกันได้แบบลื่นๆแล้ว เราต้องคิดวางแผนให้ดีครับ เพราะพวกซอมบี้เหล่านี้ก็ตีแรงเอาเรื่อง โดยรวมผมชอบเลยนะ เป็นเกมภาพสวยเกินคาดครับ แถมไม่หนักเครื่องกันอีกด้วยแหละครับ อันดับที่ ยี่สิบสี่ X Survive เกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World ที่ใครชอบเล่นแบบการผจญภัยแล้วก็เกมนี้คือไม่ผิดหวังนะครับเราจะได้ออกเดินทางสำรวจล่ามอนสเตอร์ ขุดแร่หาของปลูกพืช แล้วก็สร้างที่อยู่อาศัยกัน เกมนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าใส่ลูกเล่นแปลกๆมาไว้แน่นเกม นอกจากนั้นแล้วยังมียานพาหนะต่างๆครับ ให้เราเลือกใช้งานมากมาย รวมไปถึงของ craft เนี่ยมีให้เลือกเยอะจริงๆ ผสมกับความที่ธีมเกมนี้เป็นแบบไซไฟนิดๆ กราฟิกมาในโทนสดใสครับ ไม่เน้นความสมจริง ไม่ต้องห่วงเลยว่ามือถือยุคนี้เล่นกันไหวอย่างแน่นอนโดยรวมครับมีของให้เรา craft กันเยอะเล่นกันได้ยาวๆไม่เบื่อแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ ยี่สิบสาม Earth Revival ถ้าหากว่าพูดถึงเกมเอาชีวิตรอดเปิดใหม่ล่าสุดประจำคลิปนี้นะ ก็ต้องบอกว่า Earth Revival นั้นมาแรงจริงครับ นี่คือเกม เอ็ม เอ็ม โอ Survival ครับ สไตล์กอบกู้โลกไล่ถล่มเอเลี่ยนให้เราเนี่ยได้เข้าไปสร้างบ้านครับของเอาชีวิตรอดในธีมแบบไซไฟล้ำๆส่งนี้กันเลย รองรับโหมดการเล่นทั้ง พี วี พี และก็ พี วี อี เน้นเล่นออนไลน์เข้าร่วมแคมป์กับปาร์ตี้ของคนอื่นกันได้ สร้างกิลด์กันได้ด้วย ออกตะลุยร่วมกับเพื่อนๆของเราครับ งานภาพกราฟิกนั้นถือว่าสวยงามใช้ได้แบบไม่ตกยุคครับ เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วทั้ง พี ซี แล้วก็เวอร์ชันมือถือครับ พามาดูกันต่อกับเกมอันดับที่ ยี่สิบสอง ครับ กับเกม Lost in Blue เกมมือถือ Action Survival ครับ ที่ผสมผสานหลายแนวเกมเข้าไว้ด้วยกัน ผ่านงานภาพกราฟิกแบบ ทรี ดี สวยคมไหลลื่น เป็นเกมที่เปิดให้บริการมานานพอสมควร แต่ว่าก็ยังมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดทะลุไปกว่า สิบ ล้านครั้งกันเข้าไปแล้ว บรรยากาศภายในเกมครับ เราต้องเอาชีวิตรอดจากเกาะร้าง รวมไปถึงบวกกับซอมบี้จำนวนมหาศาล ส่วนเรื่องการ craft ของสร้างที่อยู่นั้นก็มีครบถ้วนกันอย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงเรื่องของระบบ life skill นะ ตกปลาหาอาหารก็มีกันมาครบ งานภาพก็เล่นง่ายๆเลยไม่เวียนหัวครับ ถ้าหากว่าอยากได้เกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดแบบออนไลน์แล้วก็เกมนี้ควรมีติดเครื่องครับ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด Amikin Survival เกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดครับที่เปิดตัวกันไปเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมากระแสตอบรับเนี่ยจากเหล่าชาวเกมเมอร์ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวครับ จุดเด่นที่แตกต่างจากเกมที่ผ่านมาในคลิปนี้ครับ คือเกมนี้เราสามารถจับ monster มาช่วยเหลือในการต่อสู้กันได้ แต่ยังสามารถใช้แรงงานของพวกมันครับในการ craft ของตัดไม้ขุดแร่อะไรแบบนี้กันได้ด้วย ก็อารมณ์ได้กลิ่นอายเหมือนเกม Last Day on Earth บวกกับ Palworld ยังไงอย่างนั้นเลย ที่สำคัญเกมนี้ใส่ภาษาไทยกันมาให้แล้วนะครับ ใครที่เน้นเกมใหม่ต้องขอแนะนำไปลองกันดูครับ อันดับที่ ยี่สิบ Doll Lands ใครที่อยากได้เกมเอาชีวิตรอดแบบภาพสวยสไตล์อนิเมะครับ เอาไปท่องโลกกว้างเกมนี้นั้นคือคำตอบเลยละครับ ภายในเกมจะเป็นการผสมผสานแนวแอคชั่นบวกกับแนวเอาชีวิตรอดเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว ทำให้การเล่นนั้นเพิ่มความหลากหลายกันเข้ามาครับ จุดเด่นที่ขาดไปไม่ได้แน่นอนคือระบบของการ craft ของสร้างบ้านที่มีของให้เลือก craft กันเยอะจริงๆ แผนที่เนี่ยก็ใส่กันมาแบบกว้างสะใจครับ ให้เราออกผจญภัยในโลก Open World กันอีกด้วย เกม Survival ส่วนใหญ่ครับภาพค่อนข้างโหดร้ายนะ เกมนี้จัดมาให้เป็นสไตล์อนิเมะกันละครับ อันดับที่ สิบเก้า Mobile Zombie ชื่อก็บอกแล้วครับว่านี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้กันอย่างแน่นอน แต่ว่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดในโลกหลังหายนะสไตล์ polygon ครับ กราฟิกนั้นไม่เน้นความสมจริงครับ แต่ว่าความมันและความ create ของภายในเกมเขาเนี่ยถือได้ว่าใส่มาแบบเต็มๆไม่มีหักเลย ใครที่มือถือไม่แรงพื้นที่ไม่เยอะ ผมคิดว่าเล่นกันได้แบบสบายๆเหลือๆนะ เข้าไปทำภารกิจไล่ล่าตามหาทรัพยากรมา craft ของ craft item เนี่ย เกมนี้สนุกโคตรๆบวกกับซอมบี้แล้วก็ศัตรูต่างๆโผล่กันมาเป็น wave ๆครับ ให้เราต้องเคลียร์ภารกิจไปให้หมด ที่สำคัญเกมนี้ใส่ภาษาไทยกันมาแบบเต็มรูปแบบครับ อันดับที่ สิบแปด Stardew Island อีกหนึ่งเกมที่เปิดตัวกันไปได้ไม่นานครับ น่าจะเดือนที่แล้วนะสำหรับเกมนี้เห็นแว็บแรกเนี่ยก็นึกถึงเกมดินคำบน พี ซี ยังไงอย่างนั้นครับ ทั้งฉากบรรยากาศเนี่ยให้อารมณ์ใกล้เคียงกันมากๆ นี่คือเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่จะมาในรูปแบบ Open World จุดเด่นที่น่าสนใจครับ คือ quest ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ map เนี่ยใส่กันมาแบบกว้างๆจุกๆ เดินกันทั้งวันเนี่ยไม่ทั่วครับ งานภาพกราฟิกเป็นสไตล์การ์ตูนครับ ค่อนข้างดูแปลกตาดีเหมือนกัน จัดได้ว่าเป็นหนึ่งเกมมือถือเอาชีวิตรอดครับ ที่ไม่ต้องบู๊อะไรมากมาย เล่นเพลินๆชิลๆเสียมากกว่าครับ อันดับที่ สิบเจ็ด Dark and Light Mobile หลังจากที่คิมิล่าแลนด์ครับปิดตัวกันไปเมื่อต้นปีครับ ก็จะหาเกมเอาชีวิตรอดทรงนี้ได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะสำหรับ Dark and Light Mobile นั้นก็จะมารูปแบบ Open World Survival ครับ ที่จะพาเราเข้าไปเอาชีวิตรอดจับ monster ท่องโลกกว้างแบบแฟนตาซีครับ detail การเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างละเอียดยิบเลย มีอะไรทำกันเพียบ มอบอิสระในการเล่นสูงสุดๆครับ ทั้งการเดินสำรวจหาของตามหาวัตถุดิบต่างๆ เพื่อมาดำรงชีวิตที่ชอบมากๆนะครับ คือระบบของการจับสัตว์วิเศษนะ มาฝึกฝนใช้ขี่หรือช่วยเหลือในการต่อสู้กันได้ เกมนี้ธีมเกมมาแบบแฟนตาซีกันเลยครับ ใครที่อยากเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะ ลองดูกันได้ และที่สำคัญเขามีเวอร์ชัน พี ซี กันด้วยครับ อันดับที่ สิบหก Dust of Dragon ถ้าใครที่กำลังอยากได้เกมมือถือเอาชีวิตรอดบวกกับความเป็นแฟนตาซีไม่กินสเปคมากจนเกินไปขอแนะนำมาลองดูเกม Dust of Dragon ครับ ภายในเกมมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่ที่สามารถลงไปฟาร์มทรัพยากรมา craft ของ craft item ต่างๆกันได้แบบ freedom เลย ซึ่งการควบคุมตัวละครนั้นทำได้โคตรจะง่ายดายไม่ยุ่งยากจุดนี้ไม่ได้แตกต่างจากเกมที่ผ่านตามมาสักเท่าไหร่นัก แต่ที่ชอบครับคือกราฟิกสวยคม ใช้มือถือสเปคกลางๆหรือสเปคต่ำๆเนี่ยก็เล่นเกมนี้กันได้แบบเหลือๆแล้ว พื้นที่ติดตั้งไม่เยอะจนเกินไปครับ อันดับที่ สิบห้า Wasteland Survival นี่คือเกมมือถือเอาชีวิตรอดเกมแรกๆครับที่เล่นบนมือถือกันได้ ปัจจุบันก็ยังเปิดกันอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เขาเปิดกันมากี่ปีเข้าไปแล้วนะครับ นี่คือเกมเอาชีวิตรอดในธีมคาวบอยยุคบุกเบิกอเมริกันครับ โดยตัวเกมจะให้เรารับบทเป็นคนขาวที่หลงเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ เหล่านั้นไม่มีทั้งทรัพย์สินไม่มีเสื้อผ้าแถมยังจำอะไรไม่ได้อีกด้วย ซึ่งทุกอย่างบนแผนที่นี้ครับอันตรายกันทั้งสิ้น เจอใครก็ไม่รู้ครับบวกเอาไว้ก่อน ส่วนระบบการเล่นก็ไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะครับ ครับของสร้างนู่นสร้างนี่กันได้ แม้ว่าจะเป็นเกมที่เปิดมานานหลายปี แต่ทุกวันนี้ครับยังขยันอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆให้เราเล่นกันได้แบบไม่มีเบื่อครับ อันดับที่ สิบสี่ Daisho ย้ายมาเอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งซามูไรญี่ปุ่นกันดูบ้างครับ กับเกมมือถือ Action Survival ที่จะเป็นตีประวัติศาสตร์การล้มล้างโชกุนของญี่ปุ่นขนาดแท้ โดยตัวเกมจะให้เรารับบทเป็นซามูไรครับ ออกปกป้องหมู่บ้าน ร่วมทัพจับมือกับไดเมียวคนอื่นครับ เพื่อสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในแบบฉบับของตนเอง ตัวเกมมีทั้งระบบการสร้างเมือง การ craft item การวางกลยุทธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไปจนถึงการบู๊แหลกด้วยการดวลดาบก็มีเช่นเดียวกัน งานภาพกราฟิกก็ตามนี้กันเลยครับ เป็นแบบการ์ตูน ทรี ดี ดูดีไม่ซ้ำชาวบ้านครับ ที่สำคัญภายในเกมใส่ภาษาไทยกันมาให้พร้อมแล้วด้วยครับ อันดับที่ สิบสาม Life After เกมเอาชีวิตรอดสุดคลาสสิกครับที่ต้องเข้ามาติดอันดับกันอย่างไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าเกมนี้เปิดให้เล่นกันมาแล้วนานจริงๆ และยังเป็นเกมที่ยอดนิยมกันอีกด้วย ตัวเกมเนี่ยจะเป็นมุมมอง ที พี เอส ครับ เล่นง่ายไม่เวียนหัว เมื่อก่อนเนี่ยกราฟิกของเขาทรงนี้ถือว่าสวยมากๆ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อาจจะดูธรรมดาไปแล้วครับ เน้นการเล่นแบบออนไลน์จัดตี้รวมทีมล่าบอสยักษ์เกมนี้สนุกจริงๆ ต้องอาศัยยุทธวิธีต่างๆในการดำรงชีวิตให้รอดต่อไป หากใครที่ชื่นชอบเกมเอาชีวิตรอดแบบเน้นๆ เล่นออนไลน์ได้ยาวๆ เกมนี้ไม่เสียดายพื้นที่ติดตั้งในเครื่องแน่นอนละครับ อันดับที่ สิบสอง Dig and Dungeons เกมมือถือ Action อาร์ พี จี ครับ ที่จะมาพร้อมกับกราฟิกแบบ ทรี ดี gameplay ลื่นไหล เกมนี้หลักๆเลยคือจะให้เราได้เข้าไปบวกกับ monster ใน dungeon หา item เด็ดๆครับมาใช้งาน ซึ่งการเล่นของเขาเนี่ยไม่ซับซ้อนเลยนะ เล่นเพลินมากๆครับ มีอะไรพบเจอใน dungeon หรือในเกมกันเยอะมาก มีระบบของ skill tree ให้เราปรับแต่งความสามารถของตัวละครกันได้ ออกแบบความแกร่งกันได้แบบไม่ซ้ำใครจริงๆครับ เกมนี้แอดบอกไว้เลยว่าเน้นบวกครับ ไม่เน้น craft ของเท่าไหร่นักใครชอบอะไรง่ายๆ ไม่วุ่นวายครับ เกมนี้รับประกันว่ามันสะใจแน่นอนครับ อันดับที่ สิบเอ็ด This War of Mine สำหรับเกมนี้อาจจะไม่เน้นกราฟิกที่สมจริง หรือกราฟิกสวยอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณนั้นชื่นชอบเกมเน้นมันสมองแล้วก็เกมนี้คือคำตอบเลย ตัวเกมทำมาจากเกมดังบน พี ซี มาก่อนครับ เราจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่ต้องติดอยู่ในสภาวะของสงครามครับ ต้องการทั้งอาหารสร้างที่อยู่อาศัย และก็ต้องระวังการโดนปล้นด้วย จุดเด่นที่สุดของตัวเกมครับ คือการวางแผนเพื่อจะไปหาของต่างๆครับ และต้องหาทางรอดให้ได้ในแต่ละวัน ตัวละครของเรานั้นก็จะมีหลากหลายตัวละครครับ ซึ่งแต่ละตัวนั้นจะมี skill status ที่ไม่เหมือนกัน พองานก็อย่างที่บอกแหละว่าต้องวางแผนในการเล่นเกมให้ดี เพราะถ้าหากว่าพลาดตุยขึ้นมาเนี่ยเกมจบเริ่มเกมใหม่เท่านั้นครับ อันดับที่ สิบ Frostborn เกมเอาชีวิตรอดในยุคไวกิ้งที่ชูจุดเด่นของระบบ Multiplayer เล่นออนไลน์กันได้หลายคน ธีมเกมนั้นจะมาแบบนักรบไวกิ้งเท่ๆครับ แม้ว่านี่คืออีกหนึ่งเกมที่เปิดมานานแล้ว แต่ว่าเกมนั้นไม่ร้างเลย มีการอัปเดตใหม่ตลอด คนเล่นเยอะทั้งคนไทยและก็ต่างประเทศ ตัวเกมสามารถทำกันได้ทั้งหมดครับ ทั้งการต่อสู้ การออกตามหาวัตถุดิบต่างๆ เพื่อก่อร่างสร้างเมืองขึ้นมา ระบบการเล่นก็คงไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะครับ คล้ายๆกับเกมแนวสไตล์นี้แหละ เล่นเป็นกันอย่างแน่นอน แต่น่าเสียดายครับ ตอนนี้ตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะ หรือถ้าหากว่ามีเมื่อไหร่เนี่ยพิมพ์มาบอกกันด้วยละกันครับ อันดับที่ เก้า Raft Survival Multiplayer เรียกได้ว่ามีให้เห็นกันเยอะจริงๆครับสำหรับเกมมือถือเอาชีวิตรอดบนแพอย่างเกม Raft ครับ และถ้าหากว่าเกมนี้ไม่ติดอันดับเนี่ยก็ต้องโดนแฟนๆด่าเละทวงถามกันมาอย่างแน่นอน ส่วนคนไหนที่ไม่เคยเล่นครับ นี่คือเกมที่จะให้เราไปติดบนแพใช้ตะขอเกี่ยวของ แล้วก็ไอเทมต่างๆที่ลอยมาตามน้ำใช้วิชาในการ craft ของแล้วก็นักประดิษฐ์ครับเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดไปให้ได้ เป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆครับเปิดให้บริการมานานหลายปี แต่แนะนำว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนจะสนุกขึ้นไปเป็นเท่าตัวละครับ อันดับที่ แปด Garena Undraw เกมมือถือฟอร์มยักษ์ครับที่จะมาในแบบกราฟิกอลังการงานสร้างที่สุดอีกหนึ่งเกมประจำคลิปนี้ครับ โดยตัวเกมนั้นจะมาแบบ ทรี ดี Open World Survival ที่จะพาเราเข้าไปเอาชีวิตรอดหลังวันโลกาวินาศสร้างบ้านครับของเอาชีวิตรอดจากซอมบี้กันนั่นเอง เกมนี้ครับสามารถสร้างตัวละครปรับกันได้ทั้งหมดครับทั้งหน้าตาทรงผมกันแบบละเอียดยิบไม่มีเกมไหนในคลิปนี้ครับที่สามารถปรับแต่งหน้าตาได้ละเอียดเท่าเกมนี้ นอกจากนั้นแล้วครับยังรองรับโหมดการเล่นทั้งแบบทีมหรือจะเป็นโซโล่คนเดียวก็ได้ มีอาวุธหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้เอาที่ถนัดกันได้ด้วย อย่างที่เห็นนะว่างานภาพกราฟิกของเขานั้นสวยจริงๆขุมพลัง Unreal Engine โฟร์ เป็นหนึ่งเกมส่งดีที่สายฟรีต้องขยันกันต่อไปครับ อันดับที่ เจ็ด Light Touch เกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งเกมครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนชื่อไปแล้ว สอง รอบนะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดสไตล์ยอดฮิตคล้าย Palworld ที่จะพาเราเข้าไปผจญภัยจับ monster ในโลกกว้างแบบ Open World monster ครับแต่ละตัวนั้นสามารถช่วยเหลือในการต่อสู้ของเราได้ทั้งในแง่ของการเพาะปลูกการต่อสู้ต่างๆครับ ภารกิจเกมนี้ครับใส่กันมาแบบแน่นๆ มีคอนเทนต์ให้เลือกทำกันเยอะ เล่นเพลินกันจนลืมเวลา อีกจุดหนึ่งที่ชอบครับคือตัวละครของเราสามารถเหาะเหินเดินอากาศกันได้ด้วย จุดนี้โคตรแจ่มไปเลยครับ เกมมือถือยุคเก่าไม่มีนะครับระบบนี้ สรุปครับเป็นเกมมือถือที่เปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มัดรวมหลายเกมเข้าไว้ภายในเกมเดียวกัน อยากได้เกมใหม่ๆเล่นสนุกลองดูเกมนี้ได้เลยครับ อันดับที่ หก Raft Survival Ocean Nomad ยอดดาวน์โหลดทะลุไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งกันเข้าไปแล้วครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเคยผ่านหูผ่านตาเกมนี้กันมาบ้างใช่ไหมล่ะ กับเกมมือถือแนว Survival ติดแพครับ ต้องอาศัยอยู่บนแพบนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ลูกเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยคือการใช้ตะขอเกี่ยวขยะ หรือสิ่งของต่างๆเนี่ยที่ลอยไปมาครับ มา craft item รวมไปถึงสร้างที่อยู่กันนั่นเอง เป็นเกมที่เปิดให้เล่นกันมาแล้วหลายปี แต่ต้องบอกว่าอะไรแบบนี้เนี่ยสมัยก่อนคือล้ำมากๆ ใครอยากได้เกมที่เล่นวนกันได้แบบซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ และเป็นเกมที่สเปคต่ำด้วย ลองดูเกมนี้สนุกกันอย่างแน่นอนละครับ อันดับที่ ห้า Last Day on Earth สำหรับคลิปในวันนี้ครับจะลืมเกมไหนไปไม่ได้ แต่ห้ามลืม Last Day on Earth ไม่งั้นเนี่ยต้องโดนทวงกันอย่างแน่นอนครับ เพราะว่านี่คือเกม Action Survival แห่งวันโลกแตกยุคแรกๆครับ ที่เราเล่นบนมือถือกันได้ และยุคนั้นต้องบอกเลยว่าโคตรสุดและก็โคตรมัน เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่เน้นความสมจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นความหิว ความกระหายน้ำ และก็อุปสรรคต่างๆจากซอมบี้ หรือแม้กระทั่งแต่มนุษย์ด้วยกันเอง เกมนี้เล่นไม่ยากครับ ของ craft เยอะ การผจญภัยนั้นจัดเต็ม มีภาษาไทยกันมาให้แล้ว อาจจะไม่ได้เป็นเกมที่ภาพสวยอลังการแล้วล่ะในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่างานดีครับ การันตียอดดาวน์โหลดไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งครับ อันดับที่ สี่ Grim Soul เป็นเกมที่เห็นภาพเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณคุ้นๆล่ะคล้ายๆกับ Last Day on Earth ใช่ไหมล่ะครับ แต่เกมนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลย เพราะว่าธีมเกมของเขาเนี่ยมาแบบ dark dark หลอนๆ ทั้งเรื่องของแผนที่ sound เสียงดนตรีต่างๆ บรรยากาศเนี่ยจัดเต็มจริงๆ สมัยก่อนเนี่ยแอดติดเกมนี้แล้วก็ชอบเกมนี้มากๆครับ เริ่มต้นมาผู้เล่นจะไม่มีอะไรเลย นอกจากกางเกงในตัวเดียวครับ หน้าที่ของเราเนี่ยต้องเก็บเกี่ยววัตถุดิบให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหิน เป็นไม้ต่างๆ เอามา craft ของเพื่อประทังชีพ เอาเป็นว่าระบบเกมนี้ไม่ได้แตกต่างจากหลายๆเกมในคลิปที่ผ่านมาเท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้าหากว่าคุณชื่นชอบความ dark dark ครับ เกมนี้เล่นสนุกแล้วก็สเปคต่ำกันด้วยครับ อันดับที่ สาม Mirebo Go เกมมือถือ Open World Survival ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้เล่นกันแบบสดๆ ซิ่งๆ ยังไงก็ต้องขนมาติดอันดับกันอย่างแน่นอนนะครับ ภายในเกมเราจะได้ออกผจญภัยจับโปเกมอนสร้างฐานเอาชีวิตรอดในโลก Open World มาในสไตล์เดียวกับเกมดังฝั่ง พี ซี อย่าง Palworld กันนั่นแหละครับ กราฟิกเป็นสไตล์อนิเมะนะ บรรยากาศสวยงามเอาเรื่องเหมือนกัน เน้นมอบอิสระในการเล่น มี monster หลากหลายสปีชีส์สามารถจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงช่วยต่อสู้ ไปจนถึงใช้เป็นยานพาหนะกันได้พ่วงมาด้วยระบบการ craft สิ่งของทำอาวุธสร้างที่อยู่อาศัยครับ รองรับการเล่นออนไลน์กับเพื่อนกันได้ แถมใส่ภาษาไทยกันมาให้พร้อม อันดับที่สอง Dysmantle อีกหนึ่งเกมเอาชีวิตรอดตัวดังจาก พี ซี ครับที่ขนมาให้เล่นบนมือถือกันได้ประจำคลิปวันนี้ ตัวเกมจะเป็นลูกผสมระหว่าง Open World Survival บวกกับ Life Simulation รวมถึงแนวอื่นอีกมากมายที่ยัดมาไว้ภายในเกมเดียว มุมมองการเล่นเป็นแบบด้านบนตามคลิปที่เห็นนี้กันเลย ข้อดีคือเล่นง่ายไม่เวียนหัวเล่นกันได้แบบยาวๆทั้งวันทั้งคืน สีสันสดใสสบายตาครับ กราฟิกนั้นถือว่าดูดีมากๆกว่าหลายๆเกมในคลิปนี้ ครับของลุยซอมบี้แก้ไขปริศนารวมไปถึงการตกปลาทำอาหารล่าสัตว์ก็ใส่กันมาให้เล่นเช่นเดียวกัน หาเกมที่เล่นคนเดียวได้แบบเพลินๆครับ แนะนำไปเลย แต่ต้องบอกว่านี่เป็นเกมที่ต้องจ่ายเงินซื้อก่อนเล่นนะครับ แต่ว่าจ่ายครั้งเดียวจบไม่ต้องเติมกันบ่อยๆครับ อันดับที่หนึ่ง Terraria ครั้งหนึ่งนี่คือเกมที่ผมมองว่าภาพไก่กาแล้วก็กราฟิกตกยุคขั้นสุดใครมันจะไปบ้านั่งเล่นกันวะ แต่พอได้เปิดใจลองเล่นเท่านั้นนะครับ นี่คือเกมที่เล่นแล้วลืมเวลาแบบของแท้เลย เพราะว่าเราเนี่ยต้องหาทางเอาชีวิตรอดจาก monster นานาชนิด เกมนี้มอบอิสระในการเล่นสูงมากๆ จะขุดดินตัดไม้ craft ของมุดใต้ดินหาแร่ทองแร่เหล็กมาสร้างทางรถไฟ หรือจะเป็นแบบลอยฟ้าก็มีนะครับ ไอเทมสูตร craft เนี่ยมีนับนับพันชนิด แผนที่ต่างๆเนี่ยก็ซ่อนอะไรเอาไว้ให้เยอะแยะมากมายจริงๆ สำรวจกันได้แบบไม่มีกัก ตัวเกมเนี่ยมีบอสโหดๆครับที่เราต้องพบเจอในเกมเนี่ยเยอะไม่แพ้กัน ภายในเกมมีทั้งเวอร์ชั่นมือถือแล้วก็เวอร์ชั่น พี ซี support การเล่นผ่านจอย controller กันได้ด้วย แม้ว่านี่เป็นเกมที่กราฟิกไม่ได้สวยงามอลังการแบบ Next Gen และมันยังไม่ใช่เป็นเกมฟรีอีกด้วยครับ แต่ถ้าหากว่าคุณชื่นชอบการผจญภัยแบบไร้รอยต่อ หรือถ้าหากว่ามีเวลาว่างเยอะๆ จ่ายครั้งเดียวจบเกมนี้เล่นสนุกเพลินกันได้แบบยาวๆเกินร้อยชั่วโมงแน่นอนละครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า อันดับเกมเอาชีวิตรอดประจำคลิปนี้นะครับรายชื่อเกมทั้งหมดทั้ง ยี่สิบห้า เกมเนี่ยดูกันมายาวๆ แอดปักเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้กันเลย ใครสนใจไม่เคยเล่นเกมไหนไปลองตำด้วยตัวคุณเองครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากได้เกมไหนคอมเมนต์เลย สวัสดีครับ